กราบสวัสดีครับ ผมพ่อโยบ้านคำบง ศูนย์เรียนรู้สวนสมุนไพรภูมิปัญญาท้องถิ่นตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงบ้านคำบง ซึ่งวันนี้ผมมีสมุนไพรชัยพฤกษ์มาฝากครับผม ชื่ออื่นขี้เหล็กยะวา ต้นขม รสยา หวานเอียน ชัยพฤกษ์เป็นไม้มงคล เป็นไม้แห่งชัยชนะ ไม้ประจำชาติไทย โบราณมักใช้ใบเป็นช่อชัยพฤกษ์ประดับศีรษะของกวี หรือนักดนตรี นำไปประดับเป็นอินทนูของข้าราชการ ประดับเป็นดาวอินทนูของหมวกทหาร หรือตำรวจ แก่นมักใช้ในพิธีลงเสาหลักเมือง ยอดคทาจอมพล ยอดธงชัยเฉลิมพล สรรพคุณทางยามีสรรพคุณเช่นเดียวกับต้นคูน หรือราชพฤกษ์ ใช้รากฝนน้ำทาแก้กราก เกลื้อนผื่นคัน รากใช้ต้มดื่ม ช่วยลดไข้ ช่วยรักษาโรคถุงน้ำดี เมล็ด ฝัก ใช้ประมาณ 5-6 เมล็ดต้มดื่มช่วยถอนพิษทำให้อาเจียน ใช้เมล็ดหรือฝัก 30 กรัมต้มรับประทาน ช่วยขับพยาธิทั้งปวง เมล็ดฝักต้มดื่มช่วยบรรเทาอาการจุกเสียดแน่นท้อง ใช้เป็นยาระบายอ่อนๆ แก้โรคท้องผูก แก้โรคตานขโมย ช่วยขับเสมหะถ่ายเสมหะทั้งปวง ใบใช้ต้มหรือชงเป็นชาดื่ม ช่วยต้านโรคเบาหวาน ช่วยบำรุงเลือด ช่วยบำรุงหัวใจ ใช้ใบตำพอกแก้ปวดข้อปวดกระดูก สำหรับกระผมพ่อโยบ้านคำบง ก็คงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพ่อโย ฝากช่วยกดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากช่วยกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีครับผม